มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีพฤษภ ไพ่ใบแรกที่จับได้พระเทวทัต ใบที่สองพระพิฆเนศใบที่สามพญานาค ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีพฤษภทุกท่านครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับไปทำบุญที่ไหนมาบ้างผมเดือนนี้นะที่เรามาเจอกันวันนี้นะคุณผู้ชมนะผมทำบุญหมาแมวอย่างเดียวเลยทำบุญเกี่ยวกับสัตว์อย่างเดียวเลยในมูลนิธิต่างๆก็ขออนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะทำสัมมาอาชีพอะไรก็ขอให้มีความเจริญก้าวหน้านะครับมีฐานะร่ำรวยคิดอะไรสมปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกไม่ค่อย work เลยพระเทวทัตคุณผู้ชมไพ่ใบนี้ผมอยากจะเตือนเพื่อนสมาชิกชาวราศีพฤษภสักนิดหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมต้องระวังเรื่องการเจรจา นะครับเรื่องคำพูดครั้งนี้ถ้าเป็นไปได้คุณผู้ชมปิดวาจานิดหนึ่งแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบแหมเงียบตลอดเลยนะบางทีเราไปเงียบใส่เขานะเขานั่งนึกในใจนะแหมไอ้คนนี้มันกวนเราหรือเปล่าเนี่ยถามแล้วก็ไม่พูดเอาพูดให้น้อยลงสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมแล้วพยายามนะฮะอย่านินทาใคร คุณผู้ชมนึกออกไหมฮะอย่านินทาอย่าให้ร้ายใครตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนเลยคุณผู้ชมทำตรงนี้ให้ได้ หลายท่านนะฮะมาดูดวงกับผมบางคนเขาบอกว่าแหมอาจารย์ฟังไพ่รัตนะเนี่ยทำบุญง่ายห้าบาทสิบบาทผมบอกคุณผู้ชมทำแค่นี้ได้บุญแล้วไม่จำเป็นเลยอย่างคุณแม่ท่านหนึ่งนะฮะ แกไปดูดวงมาไปดูดวงกับ พวก adventure ไอ้พวกเห็นผีเห็นวิญญาณอะไรทั้งหลายเนี่ยคุณผู้ชม ไอ้ตอนแรกมันก็มาทักเรานะแหมเดี๋ยวปวดท้องนะปวดซี่โครงซี่นี้นะเนี่ยเพราะว่าเนี่ยคุณเนี่ยเคยไปเอาของบูดของเสียเนี่ยใส่บาตรให้พระชาตินี้เลยหากินลำบากผมแม่งก็นั่งนึกในใจนะแบบโอ้ยคุณผู้ชมเว้ยคุณผู้ชมจำไว้เลยนะครับแล้วผมเตือนภัยเนี่ย ทุกราศีอยู่ตลอดเตือนมาเนี่ยปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมเวลาคุณผู้ชมเจอหมอดูเห็นผีเห็นวิญญาณเนี่ยนะคุณผู้ชมจำไว้เลยนะเวลามันทักอะไรคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมเคลิ้มนะคุณผู้ชมเตรียมตัวเลยเสียเงินแน่ นึกออกไหมฮะยกตัวอย่างเช่นมันบอกว่าชาติที่แล้วเป็นผัวเป็นเมียเราเหมือนที่ผมบอกเมื่อปีที่แล้วอะฮะบอกคุณผู้ชมถ้าเราเจอไอ้พวกเห็นผีเห็นวิญญาณพวกเนี้ย คุณผู้ชมบอกเลยอ๋อเนี่ยแกเป็นผัวเป็นเมียฉันเหรออาจารย์เป็นผัวเป็นเมียฉันเหรอไหนเอาตังค์มาให้ยืมหน่อยสิคุณผู้ชมยืมเงินแม่งเลย คุณผู้ชมจำไว้แล้วอย่าลืมและอย่าไปเคลิ้มกับมัน คุณผู้ชมอยู่กับปัจจุบันครับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่าให้เราเนี่ยอยู่กับปัจจุบัน ผมพูดทุกครั้งเลย แล้วเวลาผมดูดวงคนมาดูดวงผมทำนายตามดวงดาวนะครับ ตามไพ่นะฮะ ประกอบกับโหราศาสตร์ทั้งไทยและจีนเนี่ย เขาจะถามอาจารย์มีญาณเหรอ อาจารย์รู้เหรอ ผมบอกโหผมไม่มีฮะ พูดแบบหลวงพ่อคูณเลยมีแต่ญาณตรงเตงเนี่ย อย่างอื่นไม่มีอ่ะ ฉะนั้นคุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับ เราจะต้องรับมือกับพวกนี้ให้ได้ ไพ่รัตนะเนี่ยเหมือนเรือธงสำคัญของคุณผู้ชม แล้วทุกครั้งเลยที่ผมเตือนเลยเวลาคุณผู้ชมโอ้ไอ้นี่มันเห็นผีนะ ไอ้นี่มันเห็นวิญญาณนะ ไอ้นี่มันรู้จักคนนู้นคนนี้นะ คุณผู้ชมอย่าไปเชื่อแม่งเลย คุณผู้ชมเชื่อในตัวเอง เชื่อในพลังของตัวเองครับ เชื่อในสปิริชวลของเรา ในจิตวิญญาณของเราว่าการกระทำของเราเนี่ยถูกต้องและไม่มีการเบียดเบียน ทำเพียงเท่านี้ชาวราศีพฤษภทำง่ายๆอยู่กับปัจจุบันดีที่สุด ไปสักการะบูชาในสถานที่สำคัญบ้างเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับตัวเอง เพราะเราจะมีความเชื่อวัดวารามเนี่ยเป็นร้อยปีแล้ว ไปกราบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันอยู่กับคนไทยมานานแล้ว ตรงนี้ไม่ต้องไปซีเรียส ไพ่ใบที่สองพระพิฆเนศ คุณผู้ชมครับ ไพ่พระพิฆเนศคอนเซปต์ของท่านคือสมปรารถนาทุกประการครั้งนี้ครับชาวราศีพฤษภเวลาจะทำอะไรเราเหนื่อยนะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยเวลาจะทำงานหรือทำให้ใครจะทุ่มเทเต็มที่เลย สมมุติชาวราศีพฤษภชอบงานบุญนะฮะงานบวชงานแต่งงานศพเราเนี่ยราศีเราเนี่ยเป็นคนช่วยแม่ครัวหรือเป็นแม่ครัวเป็นพ่อครัวตลอดเลย นี่คือคุณสมบัติของชาวราศีพฤษภ ฉะนั้นความหวังดีหรือความปรารถนาดีที่เราทำต่อเพื่อนมนุษย์พุทธศาสนาเหล่าสมณชีพราหมณ์นี้กำลังจะส่งผลถึงชาวราศีพฤษภจงปฏิบัติตนต่อไปครับจงทำความดีตรงนี้ต่อไปบางทีบอกอาจารย์แหมฉันทำมานานแล้วฉันไม่เห็นจะประสบความสำเร็จสักทีเลยครั้งนี้ครับความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมบางทีนะฮะเดือนนี้หรือเดือนที่ผ่านมาดาวเสาร์โคจรเข้ามาในชีวิตบ้างมันติดขัดมันฝืดเคืองบ้างกราบสักการะบูชาพระพิฆเนศสักครั้งหนึ่งจังหวัดใดวัดไหนมีพระพิฆเนศคุณผู้ชมไปหยอดตู้บริจาคหน่อยสักห้าบาทสิบบาทขอพรท่านหน่อยแล้วถ้าใครนะฮะยังไม่เคยเดินทางไปเทวสถานโบสถ์พราหมณ์ครั้งนี้คุณผู้ชมมาให้ได้ไปให้ได้ทำความสักการะนะครับองค์พระพิฆเนศสักนิดหนึ่งเหมือนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกไว้ในพระไตรปิฎกว่า ต้องแบ่งปันเหล่าสมณะชีพราหมณ์ คุณผู้ชมให้เมตตาตรงนี้นะครับให้ความสำคัญกับโบสถ์พราหมณ์สักครั้งหนึ่ง อย่างน้อยๆนะฮะเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ที่อยู่คู่กรุงรัตนโกสินทร์มาใครยังไม่เคยเดินทางเรื่องอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์ผมไม่เคยเล่าเลย นึกออกไหมฮะถ้าที่โบสถ์พราหมณ์เนี่ยผมจะไม่เคยเล่าเลยแต่คุณผู้ชมเชื่อผมเถอะคุณผู้ชมไปสักการะเถอะวันนี้ฟังคลิปผมแล้วไปให้ได้ บางทีมันเหนื่อยนะ นึกออกไหมฮะบางทีมันแบบโหอาจารย์แหมฉันไม่มีตังค์เลยชีวิตฉันลำบากมากเลย คุณผู้ชมไปให้ได้หลายท่านนะฮะรอดจากวิกฤตตรงนี้ หลายท่านผ่านพ้นจากอุปสรรคตรงนี้คุณผู้ชมจำคำคำนี้ไว้วันนี้ดวงแม่งตก นึกออกไหมฮะ วันนี้มันตกที่สุดในชีวิตแล้วเปิดตังในกระเป๋ามาโอ้โหมีไม่ถึงสามสิบบาทสี่สิบบาท คุณผู้ชมฟังให้ดี วันนี้มันไม่มีครั้งไหนเนี่ยที่ดวงเนี่ยมันจะตกเท่ากับครั้งนี้แล้ว และคุณผู้ชมจงจดจำวันนี้เอาไว้ จดจำค่ำคืนนี้เอาไว้จดจำเช้านี้ที่คุณผู้ชมฟังคลิปนี้เอาไว้ ชีวิตเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะตกต่ำกว่านี้แล้วหลังจากนี้แม่งจะขึ้นอย่างเดียว คุณผู้ชมจำไว้ให้ดีสวดมนต์เจริญภาวนาบ้างทำทานเพื่อละจากความตนีมีโอกาสนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจใช้การภาวนาโอมศรีคเนสายานมหาคุณผู้ชมใช้การภาวนาเนี่ยในบทสวดของพระพิฆเนศทำให้เกิดกำลังทำให้เกิดสมาธิแล้วเรื่องร้ายๆมันจะแปรเปลี่ยน ไปเป็นดีแล้วใครที่ปรารถนาอยากจะทำธุรกิจเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครยังไม่เคยเดินทางมาที่เทวสถานโบสถ์พราหมณ์คุณผู้ชมเข้าไปที่นี่สักครั้งหนึ่ง ไปสักการะสักครั้งไปทำบุญที่นั่นสักครั้งหนึ่งอย่างน้อยๆมันเหมือนน้ำทิพย์ชโลมหัวใจมันเหนื่อยเหลือเกินให้น้ำทิพย์ชโลมใจเนี่ย นำทางนำแสงสว่างนำความสำเร็จให้กับคุณผู้ชมดุจดังองค์พระพิฆเนศไพ่ใบที่สามพญานาค พญานาคเนี่ยจะมีส่วนเกี่ยวพันกับคุณผู้ชมมากนะครับ นึกออกไหมฮะเราจะเห็นในคัมภีร์เอ่อในในคัมภีร์พุทธต่างๆกล่าวถึงนาคตระกูลนี้นาคตระกูลนั้นนาคเนี่ยอยากจะบวชเป็นพระพอแอบไปนอนหน่อยนะฮะตัวก็กลายมาเป็นนาคฉะนั้นเวลาเราจะไปไหนมาไหนเนี่ยคุณผู้ชมพญานาคก็จะอยู่ในพุทธศาสนาอยู่ตลอดบางทีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่บึงกาฬ นะฮะเป็นบึงกาฬปู่อือลือนะฮะปู่ดำนะฮะถ้ำกินรีนะฮะหรือพญานาคที่ต่างๆนะครับครั้งนี้ใครมีโอกาสคุณผู้ชมไปสักการะบูชาองค์พญานาคสักนิดหนึ่งหรือถ้าไปไม่ได้เลยคุณผู้ชมไปทำบุญที่วัดใกล้บ้านของคุณผู้ชมเอาแหละแหมฉันเนี่ยนะไม่ชอบอีสมภารที่มันอยู่ในวัดนี้เลยไม่อยากจะเข้าไปทำบุญเลยครั้งนี้คุณผู้ชมเข้าไปหน่อย ไปสวดมนต์สักนิดหนึ่งก็ได้ครับไปหยอดตู้สักสามบาทสักห้าบาทก็ได้ไปดูซิว่ามีบุญไหนบ้างที่มันน่าทำคุณผู้ชมหยอดไปเถอะครับแต่ไม่ต้องไปหยอดเยอะไม่ต้องไปหยอดทีห้าสิบบาทร้อยหนึ่งสองร้อยไม่ต้อง หยอดห้าบาทสิบบาทแค่นี้พอ เพียงแค่หัวใจของคุณผู้ชมมีแต่การให้มีแต่การแบ่งปัน ชาวราศีพฤษภเดินทางมาครึ่งปีแล้ว ครั้งนี้เมื่อฟ้าเปิดดินเปิดโอกาสมันเปิด ไปทำตามที่ไพ่รัตนะบอกแต่อย่าลืมนะครับเดือนนี้ทั้งเดือนต้องให้ระมัดระวังเรื่องการเจรจาผมย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมการเจรจาครั้งนี้หรือการติฉินดินทาใครอย่าให้เกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภเรื่องที่สองใครมีคดีความมีเรื่องต้องขึ้นโรงขึ้นศาลก่อนขึ้นโรงขึ้นศาลคุณผู้ชมฟังยกหูโทรศัพท์โทรเคลียร์กับเขาหน่อยขอโทษขอโพยกับเขาหน่อยสามใครติดเงินนะครับใครติดเงินโทรหาเจ้าหนี้นิดนึงพี่หนูไม่ได้หนีนะแต่ถ้าหนูมีเมื่อไหร่พี่ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวหนูจะใช้พี่แน่นอนครั้งนี้หนูขอทยอยผ่อนใช้หนี้กับพี่สักหน่อยได้ไหม คุณผู้ชมพูดแบบนี้ยังไงเจ้าหนี้ก็ใจอ่อนแต่อย่าลืมนะครับบางทีเราไม่ใช้หนี้เขาเจ้าหนี้เราเนี่ยเวลาเขาโมโหเราอ่ะเหมือนที่ผมบอกทุกคลิปอ่ะคนเนี่ยมันกินพริกกินเกลือนะมันแช่งมันด่าคุณทุกวันนะมันหากินไม่ขึ้นนะครับ ฉะนั้นมีอะไรยกหูโทรศัพท์บอกเลยบางคนโทรศัพท์ไม่เคยรับไลน์แม่งไม่เคยอ่านเลยนึกออกไหมคุณผู้ชมเราเป็นเจ้าหนี้อ่ะเราก็โมโหอ่ะเราก็สาปก็แช่งก็ด่ามันไอ้คนที่มีผลกระทบเนี่ยก็คือไอ้ลูกหนี้เนี่ยแหละฉะนั้นคุณผู้ชมครับเอาให้มันผ่านเคราะห์กรรมครั้งนี้เวลามีอะไรปณีประนอมค่อยๆเคลียร์กันแล้วทุกอย่างมันจะจบได้อย่างสวยงามเตือนครั้งที่สามครั้งนี้คุณผู้ชมนะระวังอีกนิดนึงนะฮะอดทนอีกหน่อยเนี่ยช่วงเนี้ยสิงหากันยาตุลาเนี่ยช่วงเนี้ยไม่ค่อย work ระวังนะครับของในบ้านจะเกิดการเสียหายเครื่องใช้ไฟฟ้า ลดลานะครับเอาเพียงแค่นี้พอไม่ต้องแบบไปเห็นว่ามีคนนู้นเตือนคนนี้มานะทักมานะว่าโอ้ยประเทศเราจะเป็นอย่างนี้อย่างนั้นไม่ต้องไปสนครับเอาตัวเราเนี่ยแหละฮะไม่ต้องไปบอกว่าโอ้โหคนนู้นฝากเตือนมาท่านคนนี้ฝากเตือนมาคุณผู้ชมเอาแค่พอประมาณครับเอาแค่พอประมาณเหมือนไพ่รัตนะเนี่ยบอกคุณผู้ชมอะทำอะไรก็แล้วแต่เอาแค่พอประมาณนึกออกไหมฮะฉะนั้นคุณผู้ชมระวังให้ดีครับเราจะเห็นข่าวที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเห็นผีเห็นวิญญาณอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไปเพื่ออะไรอะฮะเห็นไปทำอะไรอะเห็นแล้วมันได้อะไรอะ นึกออกไหมฮะคุณผู้ชมเอาเราทำบุญง่ายๆดีกว่าเราเบื่อพระที่ผมบอกอ่ะโอ้ยพระมีแต่ข่าวไม่ค่อยดีผมถึงบอกไงคุณผู้ชมทำห้าบาทสิบบาทแล้วแชร์ไปให้ญาติพี่น้องฟังด้วยคนไหนชอบทำบุญเยอะๆทำห้าบาทสิบบาทพอ นึกออกไหมฮะไม่ต้องทำเยอะพอทำบุญเยอะๆพระแม่งมีเงินเยอะๆแม่งมีเมียหมด นึกออกไหมครับ เอาอย่างเงี้ยแหละครับคุณผู้ชมดีที่สุดแล้ว
น้ำมันสมุนไพรหมอหัวโต สูตร original organic ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติปราศจากเคมีสังเคราะห์ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายให้ความรู้สึกผ่อนคลายด้วยคุณค่าจากสมุนไพรแท้กลิ่นสมุนไพรอ่อนๆจากธรรมชาตินอกจากคุณประโยชน์ทางร่างกายแล้วน้ำมันสมุนไพรหมอหัวโตยังเป็นสัญลักษณ์แห่งการให้และทำความดีเพราะทุกขวดที่เราจำหน่ายล้วนมีส่วนร่วมสมทบทุนเพื่อกิจกรรมสาธารณประโยชน์และช่วยเหลือผู้ยากไร้บำรุงร่างกายหัวใจแห่งการให้และหัวใจแห่งการแบ่งปันคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยครับ
เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับไพ่ใบแรกครับทำบุญสังฆทาน ใบที่สองถวายข้าวสารใบที่สาม ตักบาตรโอ้โห แม่โว้ยคุณผู้ชมไพ่ใบแรกก็ทำบุญสังฆทานซะแล้วครั้งนี้คุณผู้ชมไม่ต้องไปอายเขานะเข้าวัดเนี่ยใครเขามีสังฆทานบนนะแหมดูอย่างเยเจนี่มานะไอเฮียนี่อาเจกมานะแหมสังฆทานเขาอลังการงานสร้างเลยเนี่ยผมก็เพิ่งไปทำสังฆทานที่วัดสะพานสูงมาคุณผู้ชมเชื่อไหมผมก็ไม่ได้เตรียมสังฆทานไปนะแต่ผมว่ารู้สึกว่าผมจะหยอดตู้ไปประมาณสี่สิบบาทแบงค์ยี่สิบสองใบผมจำได้ผมนั่งฟังพระสวดหน่อยแม่งเอ้ยกูอุทิศบุญให้แม่กูหน่อยเว้ยให้พ่อกูหน่อยเว้ยญาติผู้ล่วงลับหน่อยเว้ยผมก็หยอดไปสี่สิบบาทไปนั่งฟังสวดแล้วก็กรวดน้ำหน่อยนึงเออมันก็โอเคนะ มันก็ไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงใจนะอย่างน้อยเงินตรงนี้ครับก็ใช้บำรุงพระพุทธศาสนาวัดวาอารามต่างๆดีๆก็มากมายนะครับคุณผู้ชมนะฮะทำไปเถอะครับจงทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์บางทีอคติตรงนี้มันอยู่ในหัวใจเรามันกัดกร่อนใจเราเวลาเราทำอะไรมันก็จะมีแรงอาฆาตแค้นเยอะทำมาหากินเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นซะใบที่สอง ถวายข้าวสาร คุณผู้ชมเชื่อไหมผมเปิดฉากด้วยราศีกุม ราศีมีน ราศีเมษ แล้วก็มาถึงพฤษภ ไพ่ถวายข้าวสารเกิดขึ้นกับทุกราศี แล้วครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ คุณผู้ชมครับ ไพ่ข้าวสารเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ คุณผู้ชมไปทำให้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปทำด้วย ผมเอะใจเหลือเกินว่าเฮ้ยสี่ราศีนี้ไพ่ข้าวสารขึ้นทุกอันเลยเว้ย ฉะนั้นนะครับในการทำนายดวงของไพ่รัตนะ ความหมายก็คือว่าการหากินตรงนี้ยากลำบากเหลือเกิน คุณผู้ชมเข้าใจความหมายไหมครับ บางคนลำบากนะฮะ การหากินครั้งนี้ยากลำบากเหลือเกิน คุณผู้ชมไปถวายข้าวสารหน่อย บางปีไม่ว่าจะเข้าพรรษาหรือออกพรรษาที่วัดเขาจะมีงานบุญงานเลี้ยงให้ชาวบ้านได้กินอาหารกัน ซื้อข้าวมาหอมมะลินะฮะ อย่างดีสักกิโลหนึ่ง ผมไปดูที่ตลาดมาและแพงที่สุดเนี่ย สี่สิบเจ็ด บาท ข้าวเก่า สามสิบห้า บาท ถ้าเป็นข้าวหอมมะลิ คุณผู้ชมซื้อสักโลหนึ่ง แล้วเอาไปถวายพระหน่อย คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับ แล้วจงตั้งจิตตั้งสัจจะอธิษฐานให้ดีว่า ขอให้การถวายข้าวสารครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าอุดมไปด้วยโภคทรัพย์ ไพ่รัตนะนะคุณผู้ชมนะ เวลาทำนายดวงจะมีไพ่ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆกันเกิดเยอะ สี่เดือนเนี่ย สี่ราศีที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชม ที่เราดูเนี่ยไพ่ข้าวสารออกทุกราศี ไพ่ข้าวสารเนี่ยเวลาเรารู้แล้วว่าเวลาเราถวายข้าวสารเนี่ยมันจะมีเงินทองการหากินโอ้โหเหมือนจำนวนเม็ดข้าวสารเขานับเมล็ดนับเม็ดตรงนี้เลยนะ คุณผู้ชมนึกภาพออกไหมฮะ คุณผู้ชมนึกภาพตรงนี้ออกใช่ไหมฮะที่โบราณเขาจะบอกว่าโอ้ถวายข้าวสารน่ะเหลือกินเหลือใช้มีกินมีใช้ไม่มีหมดแล้วในปัจจุบันครับชาวราศีพฤษภช่วงนี้ไม่ค่อยมีกิน ช่วงนี้ไม่ค่อยมีใช้บางคนงัดของเก่าออกมาใช้แล้วบางคนบอกของเก่าขายหมดแล้วอาจารย์กัดฟันอีกนิดนึงครับดวงเมืองนะฮะกำลังจะเปลี่ยนแปลงดาวโคจรต่างๆกำลังปรับทิศทางไปในทางที่ดีคุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าไม่ว่าจะเป็นสงฆ์นะฮะหรือจะเป็นหมอดูเนี่ยตอนนี้ที่ทำการหลอกลวงประชาชนเนี่ยแม่งโดนจับหมด มันโดนกวาดล้างทั้งหมดหรือเราเรียกกันว่าธรรมชาติกำลังเซตระบบประเทศไทยใหม่ คุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับเหมือนกันไพ่รัตนะเหมือนกันบอก ข้าวสารเฮ้ยครั้งนี้กัดฟันหน่อยถวายหน่อยบ้านใครมีอยู่แล้วก็ตักสักลิตรนึงตักสักกระป๋องนึงมัดใส่ถุงร้อนมัดใส่ถุงแกงถุงใสหน่อยเอาไปถวายพระหน่อยบางคนไม่มีกำลังอ่ะเฮ้ยแต่มีข้าวสารอยู่หน่อยเว้ยไอ้ห่าฉันตักไปสักลิตรนึงเว้ยฉันตักไปสักกระบอกนึงกระบวยนึงเว้ยแล้วก็มัดถุงแกงเอาไปถวายพระหน่อยคุณผู้ชมไปทำนะ
คุณผู้ชมเชื่อผมเดือนนี้ถวายข้าวสารทำแล้วเดี๋ยวมันจะมีกินมีใช้อย่างน้อยการแบ่งปันครั้งนี้มันทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับเพราะตอนนี้ระหว่างที่ดาวเสาร์กำลังทำงานไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะเป็นพระนอกรีตนะฮะเป็นหมอดูนอกรีตเนี่ยผมว่าโดนกันเป็นแถวแต่หมอดูดีๆก็เยอะนะครับอย่าทำให้ให้วงการดูดวงเนี่ยเสียหายเหมือนที่ผมบอกไพ่รัตนะ ไม่ต้องมาทำบุญกับผมบางคนบอกเดี๋ยวแม่จะโอนมาให้อาจารย์นะเดี๋ยวฉันจะโอนมาให้แกนะอีอาจารย์ไพ่รัตนะผมปฏิเสธหมดเลยไม่ต้องโอน ขนาดดูดวงผมยังบอกกับคุณผู้ชมเลยไม่ต้องโอนตังมาดูดวงไปทำตามคลิปเก็บเงินไว้ให้พ่อให้แม่ได้กินนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญการเราเป็นหมอดูที่ดีเนี่ยเราเป็นนักพยากรณ์เป็นสินแสที่ดีเนี่ยอย่าให้เงินนำหน้าสถานที่หลายสถานที่เหมือนกันครับวัดวารามบอกอาจารย์มาโปรโมทนี่หน่อยนะเดี๋ยวผมจะอย่างงู้นอย่างนี้ให้อาจารย์นะอาจารย์เอาแบบนี้หน่อยคุณผู้ชมเชื่อไหมผมไม่ทำเลย เพราะอะไรรู้ไหมฮะผมไม่ทำเลยผมรู้ว่าการที่เรามีผลประโยชน์หรือเรามีส่วนแบ่งกับวัดวาอารามหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะทำให้เรามีความโลภพอเรามีความโลภแล้วปุ๊บเนี่ยความโลภมันครอบครอบงำเราอะ ทีเนี้ยโอ้โหมันจะ control ยาก มันจะทำให้เราปฏิบัติตนไม่ดีมันจะทำให้เราดูดวงไม่แม่น ผมไม่เอาเลยใครเคยมาดูดวงกับผมเขารู้เลยว่าอาจารย์ไพ่รัตนะเนี่ยไม่เคยโทรหาลูกศิษย์ไม่เคยโทรหาใครเลย ไปถามดูได้คุณผู้ชมผมไม่เคยโทรเลยนะอ้าวครั้งนี้อาจารย์จะสร้างบันไดพญานาคนะครั้งนี้อาจารย์จะถวายระฆังนะจะได้มีชื่อเสียงนะนู่นนี่นั่นไม่มีครับ ผมเป็นคนบอกด้วยซ้ำว่าไม่ต้องโอนเงินมาคุณผู้ชมอยากทำบุญคุณผู้ชมไปทำเอง ไปลุยเอง ความสำเร็จมันเกิดขึ้นกับคุณผู้ชม นึกออกไหมฮะผมมีเพียงแค่ว่าเป็นผู้นำทางให้กับคุณผู้ชมแค่นั้นเองใบที่สามตักบาตร ครั้งนี้ฟังให้ดีนะครับชาวราศีพฤษภหลายท่านตักบาตรอยู่เป็นอาจินอยู่แล้วหลายท่านตักบาตรเป็นประจำอยู่แล้วครั้งนี้เมื่อไพ่ตักบาตรเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมคุณผู้ชมตักบาตรสักสามวันฟังให้ดีนะฮะ ตักบาตรสักสามวันแต่ครั้งนี้อย่าให้มีการฆ่าการฆ่าฟันกันเนี่ยนึกออกไหมฮะการเบียดเบียนสัตว์เนี่ยเกิดขึ้นกับการตักบาตรครั้งนี้เอาเฉพาะราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะครับถวายนมถั่วเหลืองสักสามวันติด คุณผู้ชมฟังให้ดีนะถวายนมถั่วเหลืองสักสามวันติดหรือข้าวสารก็ได้เอาใส่ถุงเนี่ยและเช้าเนี่ยไปถวายพระตอนเช้าทำแบบนี้สักสามวันติด คุณผู้ชมเชื่อผมนะครับเดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะค่อยๆปรากฏขึ้นกับคุณผู้ชม ก่อนจากกันวันนี้ครับผมอยากให้ชาวราศีพฤษภที่เป็นที่รักของผมทุกท่าน ช่วยพิมพ์คำว่าราศีพฤษภให้ผมสักครั้งนึงครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานพละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้แก่เทวดาประจำตัวของ